ป.5 เบิ่ง โอ้คันฝนตกนี่ก็อยากว่ายุ่งยากอยู่ได้นี่คันลม คันพายุเข้าเนาะป.5 อ่ะนั่งนำเลย
สวัสดี
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสบายดีน้องเอาให้น้องนี่เลยเนาะ
โอ้โหไลท์สอง
โอ้สองใบดิให้น้องนี่น้องนี่น้อง
โอเคไล่
เอาเงินไปเฮ็ดหยัง
เอาเงินไปซื้อแนวกิน
บ่เอาไปซื้อแนวกิน เจ้าเด้ อะไรหยัง
เอาไปให้พ่อแม่
เอาไปให้พ่อแม่ เจ้าเด้
ให้พ่อแม่
ให้พ่อไปดีใจบ่ เอ๊ะดีใจเนาะได้ขนมเจ้าชื่อหยังสบายดี
ชื่อสุขสันต์
สุขสันต์เอ้ยน่าฮักแท้ สบายดีเด้อทุกคนตอนนี้เฮามาบริจาคเนาะดีมเนาะ
แมนแมนแมน
ตอนนี้กำลังมาบริจาคโยงเฮียนเนาะนี่เนาะ
นี่เครื่องเนาะ
นี่เครื่องบริจาคมาด้า เห็นได้นี่วันด้าก็จับขนมไปเนาะฮัลโหล
วันล่าวันล่าสบายดีไหมวันล่า
วันด้าสบายดีใช่ไหม สบายดี สบายดีนี่นี่ต้าเนาะ สบายดี เนาะเฮามาบริจาคเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มีหลายซองเลยเนาะอันนี้ก็ซอง K9P เนาะ เฮามาวางอีกก่อนปะมาวางตรงนึงก่อนปะ เออวางนี่ก่อน วางนี่ก่อน อันนี้ก็นักเรียน อยู่โรงเรียนนี่ยังไงโรงเรียนประถมเนาะทุกคนเนาะป.1 ป.2 เอามานี่เอามานี่จำมานี่นิต้าจำมานี่ ไป ภาพบรรยากาศเด้อทุกคนเด้อ อ่ะ เด้อ
ใจให้เธอละห้องเธอละห้องเอาเนาะ
ยายเธอละห้อง
เอาให้แม่พร้อมเด้อ
มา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 แม่มา
อันนี้แม่นเงินที่เรา ไล่เมื่อวานนี่เนาะ
แมนแมนเมื่อวานนี่ละ
ไล่เมื่อวานนี่เอาไปซื้อขนมโอ้เต็มถุงเลยทุกคนเงินอยู่ในเต็มนี่
มีอีกคือ
เตรียมจ่ายเนาะ ขอบใจเด้อขอบใจที่คนที่ร่วมทำบุญกับพวกเราเนาะ ที่โดเนทมา เวนโมมาเนาะพวกเขาจะทายให้เบิ่งเด้อ
ครับ
อ๋อเจ้าเกี่ยมใหญ่เลยบ่ แต่เบิ่งดูมีจักใบ
ได้ตอนอยู่หนาแล้ว
<laughs> โอ้ยตอนนั้นอยู่หน้าใหญ่แล้ว เอากันยังบ่เห็นเนาะ ยังเครียดอยู่เนาะทุกคนนี่ต้ากันยังเครียดให้อยู่ โอ้ตายตาย
ไปที่ว่าเขาย้ายเงินก่อนจะถ่ายก็ได้
ยายเงินก็มา
ถ่ายเดี๋ยวยังไม่ได้รับมาหรอกเดี๋ยวสิอันนี้ก่อน จะได้ถ่ายกันรวมเบิด ถ่ายรวมกัน เดี๋ยวเขาไปของเขามา
ครับนั่ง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  ไปไปไป
ถ่ายรูปน้อยหนึ่ง
ขนมมา ไป เอาป.4ก่อน อ่ะ อันนี้ไมโครเด้อขอบใจเด้อ ไมโครนี่
ทั้งสี่
มาเดี๋ยวเขาทายให้มา
ใช้ตรง
ได้บ่ได้แล้วได้บ่ท่านน่ะ ได้บ่ท่านน่ะ
โอ้ทุกคน
ได้ย่ายนี่นั่นก็ได้
ได้แล้วได้แล้วอันนี้ให้แล้ว
ตัวไผตัวมันเด้อไผลูก
โอ้ไล่เลยนี่ไล่เลยนี่ไล่เลย
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ไผได้เนี่ยยกมือขึ้นไผได้แล้วยกมือขึ้น ไผได้แล้วไผได้ได้ไผได้ไผได้
เออ
เออเขาบอกตัว
ไผยังบ่ทันได้บ่ได้ไผยังบ่ทันได้ยกมือขึ้น
<laughs>
ไผยังบ่ทันได้เงินไผยังบ่ทันได้เงินยกมือขึ้น เงียบ
เออ
โอเคโอเค
ได้เพิ่นแล้วบ่ ได้แล้ว
เออ
ขอบใจ
ขนมเลยขนมเลย
ขนมขนมเลย
ยังมาขายตัวนั้น
เรียกขนมเดี๋ยว
เอาขนมขนมขนมนิต้าเอาใหญ่เลยขนม
ขนมให้นิต้ายายเอาคนละซองคนละซองเด้อ
อ่า เอาจีก่อน อ้าว อ้าว นิต้าพ่อใหญ่วะ
Just for each one of them.
คนละถุงเลย
One bag.
นี่บ่
Yeah, go to order. Yeah, just go towards the back.
พอแล้วได้เงินแล้วก็
เออ
เจ้าแล้ว
อย่าขนมเด้อตอนนี้เด้อ
ที่ท่าเจ้าจะหน่อย
เอาไว้กินนะบ่อันนี้
ได้แล้วบ่ โอเค
ไปเข้าไปห้องตื่นเด้อทุกคนเนาะ อันนี้ห้องป.4เด้อทุกคนอันนี้ห้องป.5เด้อ เด้ห้างขายเครื่องก็มีเนาะเด้ห้างขายเครื่องเด้อ ห้องป.5โอ้สภาพห้องเรียน ห้องป.5เนาะ เป็นจังซี่เนาะห้องป.5เบิ่ง โอ้คันฝนตกนี่ก็อยากว่ายุ่งยากอยู่เด้นี่คันลม คันพายุเข้าเนาะป.5เด้อทุกคน นั่งนำเลย
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสบายดีน้องๆทุกคน
นักเขียนผู้ละ10,000นี่ห้องป.5นี่พร้อมด้วยเขานม
เอาจะนั่งคนเดียวบ่
ทีมงานเพิ่นมีจะคน
อันนี้กับอันนี้ปื้มไผ่นี่
ปื้มคอย
ปื้มพ่อยโอ้ปื้มเจ้าบ่อันนี้บิ๊กเนาะทุกคนเนาะ เอาให้น้องนี่เลยเนาะ
โอ้โหไล่
โอ้สองใบดิให้น้องนี่น้องนี่น้องนี่
โอเคไล่กันมา
ตั้งใจเฮียนเด้อ
มาถ่ายรูปดิเบิร์ดระบอกได้เบิร์ดระบอกขนม
อันนี้เป็นสภาพโรงเรียนเนาะทุกคน มันมีหลายๆเลยแหละ อันนี้มันอยู่ภาคใต้เนาะถ้าว่าอยู่ภาคเหนือภาคเหนือก็มีเนาะแต่ว่าจะโหดท้ายกว่านี้เนาะ สภาพห้อง จะอยากว่าหลากหลายกว่านี้เป็นยัง
ไอ้ชาวพันธุ์ที่ว่าเรามาเรามีเอื่อยงามเลย
บ่
นี่
ง่ายอยู่บ่พี่พออยู่บ่
มีพอเลยเนาะ <laughs> แคมันด้ากินได้ไหมกินได้กินได้กินได้คอแน่พอกินแน่เชียวเจ้าเด็เชียมเบเด็นอนอยู่รถบ่มากินเนี่ยไก่เด้ออันดาเด้อไปเอาไปต่อไปมานี่มานี่ไปนี่เนาะทุกคนเนาะกบกับทายหลายซองเลยล่ะนี่ก็มีซองอากอยซอง Bigyai เนาะเบ้าดีมแล้วก็คำสีเนาะกบก็จะทายอีกเป็นมุมกบเนาะบรรดาสบายดีแน่สบายดีทุกคนแน่สบายดีสบายดีเด้อเนาะไปคนเด้อไปเอาขนมไปบรรดาจับหูความเนี่ยจับไปโอเคจับไปไปไปโอ้ห้องเพลงเนาะห้องนี้ห้องเพลงห้องเพลงตอนนี้น่าจะลิ่นกิจกรรมเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าจัดโต๊ะเป็นอย่างนี้
ไปรอวะแบกึอกับก้อยให้รอกัน
จากเด้อทุกคน
นี่เสือแดงที่ห้องเลยนี่เอาไปผู้ใดนี่
อันนี้เบาดิ
ขอแจมงาน
ขอเจ็บขอเจ็บ
ผมท่านใดเด้อ
ซื้อไข่หมู
ท่านใด
แป๊บนึงเด้อ
โอ้จะคุณเนาะคือผู้สาวหน้าห้องเนาะ คือผู้สาวหน้าห้อง
ทุกคนเนาะ จ่ายเงินเนาะ จะได้จักใบ
จะได้จะไปซื้อยังไงจะไปซื้อยังเขาจะได้เงินเนี่ย
ใบหนึ่งบ่
ซื้อขนม
ซื้อขนม นี่เด้
จะไปซื้อยัง
เจ้าจะไปซื้อหยัง
จะได้เงินจะไปซื้อยังใน10,000ฮะเก็บเมียให้แม่
โอ้ให้แม่เนาะอันนี้หูความเลยนี่
โอ้ยแม่
อันว่ามีเอื้อยบ่
มีแล้ววะ
มี
แต่ว่าเอื้อยแล้วเป็นกระเทยเลย โอ้ยคนทำงานทั้งใจดีเว้ย
น่ะ
คิดว่าสิมาเจอ
ตอนนี้มันอยู่ห้องป.3 เนาะทุกคนเนาะอันนี้มันห้องป.5 ป.4 ป.3 แล้วพวกเรากำลังจะไปป.2 เด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็แม่นของฝากที่ว่าพวกเขา ระดมทุนเนาะ จากไลฟ์สดซื้อมา ขนม
อย่างให้เขาแม่ให้เขาแบ่งกัน
เขาต้องแบ่งกันด้วยนี่
แต่เขาก็หิวข้าวเนี่ยนะ แล้วเขาก็
คนมาเป็นเนี่ยหมูโต๊ะอยู่
อันนี้อากอยเนาะ
แต่เก่า
อันนี้นิต้าเนาะห้องนี้ห้อง ไอ้ปุ้ยเป็นยังไงสบายดี
งานมีตุ้ย
เป็นรู้สึกจังไดมาเมื่อนี้
เกือบให้
บ่
ไปจะได้ไปเห็นสถานการณ์
สภาพอยู่หลวงพระบางแห้งนักว่าน
แม่นว่ะ
โรงเรียนแม่น
แต่ว่าก็
มันหดหู่เนาะเห็นจังซี่ล่ะ
แม่ก็ช่วยสมัครช่วยไรนะ
อันนี้ก็ขอขอบใจเนาะทุกคนที่ว่าพวกเขาไล่สดเมื่อวานนี่เนาะที่ว่าเอามาซื้อของขวัญให้
เป็นจะได้จะเห็น
น้องๆกิน
เกือบให้
เกือบให้เนาะ
เกือบให้
ไหล
น้ำตาจะไหลเพราะว่าเอ้ยปุ้ยกันยังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเนาะอันนี้เขาจะแนะนำเด้ออันนี้เป็นเอ้ยปุ้ยเนาะเดินทางมาจาก USA เป็นแฟนของอ้ายไมโคร นี่เพิ่นมาเห็นกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนอยู่ประเทศลาว
เอาน้ำส้มเฮาบ่แจกเลย
บ่แจกขนมมันยังไป
บ่ โอเค ไปอันนี้ห้องป.2 เด้อทุกคนเด้อ
อันนี้ป.2
ห้องป.2 เออ
แบ่งกันเด้อภายในทุกท่านแบ่งกันเด้อ แบ่งกันก็10,000เด้อ เขาไม่อยากแบ่งกัน บ้านน้ำก็ได้เขาได้ก็เอาเลย
ตีกันเลย
อันนี้แบ่งกันเด้อ อันนี้แบ่งกันเด้อแบ่งกันก็คือจิกจิกคนละครึ่งนี่ เอาแบ่งกันเนาะก็ได้คนละ20,000กันดิ เอากับแมนเบี้ยไป20,000นะ
ภาษาเอาไปแตก
เอาไปแตกแล้วแบ่งกันเด้อคนละ10เด้อแบ่งกันเด้อ แล้วซื้อยังเจ้านี่
คำตา
ฮะ
คำตา
คำตาเจ้าเด้ ไอ้นี่มีซื้อบ่นี่ พรวิไล โอ้ซื้ออ้ายเจ้า รอได้นี่
1 2 3
อันนี้ก็ยังเป็นคลาสสิกอยู่เนาะกระไส้ซอก หรือว่าสอขาวเขียนเนาะคนเนาะ ใช้กระดาน เป็นกระดานเด้อ นี่เบิ่งสภาพเนาะมันก็จะวุ่นๆแน่นอนเด็กน้อยหลายเนาะทุกคนเนาะ นี่เขามาแบ่งเงินกันดีกว่า <laughs> อันนี้ลูกไอ้ไมเคิลเนาะ ว่าลูกสาว ไปเนาะทุกคนเนาะบริจาคต่อเด้อ
Just don't double give. That's all.
กันมาเนี่ยมันป่าหลายๆโอ้ยเต็มท้อง
นี่ให้เขาแบ่งกันสิ
สบายดีแน่สบายดีแน่
อันนี้เป็นห้องโปรเกียมเด้อทุกคนเลย ห้องโปรเกียมจะบ่มีโต๊ะเนาะเล็กน้อยจะน้อยๆอาจจะน้อยหลาย
5 ปี
5 ปีบ่โปรเกียมพอ
5 ปีกับ4 ปี 8 เดือน
แต่ว่าเขาจะมาอยู่ปอเกียมแม่นบ่
โดย
แต่ปหนึ่งเนี่ยประมาณจักปีส่วนหลาย
6 ปี
6 ปีเนาะ
ป2 7ป3 8ป4 9ป5 10
ป5 10 ปีเนาะ อันนี้จะประมาณอายุส่วนหลายจะประมาณ6 ปีเด้อทุกคนเด้อ
ไป
ละ เอาถ่ายรูปให้เนาะ
ไปถ่ายวิดีโอให้
เอาถ่ายรูปให้
โอ้ขอบใจเลย
ถ่ายรูปให้ นี่เนาะบริจาคทุกคน
ได้มาการโรงเรียนนี่บ่ได้ขนาดนี้ให้เพิ่นให้
ครับ ไปดีใจบ่ เอ๊ะดีใจเนาะได้ขนมเนาะ <laughs> นี่เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายนี่ติดุโอ้ย
น้องใหญ่ขนม ใหญ่เงิน
Keep going.
นี่ทุกคนเนาะ บ่ในอีกห้องหนึ่ง เราจะเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
เอาเงินไปซื้อแนวกิน
บ่เอาไปซื้อแนวกิน เจ้าเด้
เอาไปให้พ่อแม่
อ๋อ ว่าหยังว่าหยัง
เอาไปให้พ่อแม่
เอาไปให้พ่อแม่ เจ้าเด้
ให้พ่อแม่
ให้พ่อแม่เจ้าเด้เอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ให้ผู้สาว
เนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศเด้อทุกคนเด้อ โอ้มันด้าใหญ่ๆเนาะมันด้า เอามันด้า
ซ้อมไว้ไงเงิน
เออ
เป็นเขาได้แจกทิป
โอ้แมนบ่ ซ้อม ให้มันด้าซ้อมไว้เพื่อแจกทิปเด้อไปแบบไปตะวันแดงสินะแล้วแบบแจกแจกแจก
ได้หรือว่านี่ได้
ความคิดดีเลย โอ้ความคิดดีเว้ย เออ
ไปมาท่านได้ขนม
มันด้าแจกเนาะ มันด้าให้แน่ให้ไอ้แน่ให้ไอ้แน่
เดี๋ยวบ่ได้เด้มาซ่าไปมาซ่าแม่บ่ได้เด้อ
อันนี้มันปอกเกี่ยมเด้อทุกคน นี่ อันนี้ได้ปลดเกิมเนาะ
เตรียมน้อยเดียว
เกี่ยม สบายดี สบายดีไหม สบายดี จะซื้อยัง สีแสง ได้เงินจะเอาไปเฮ็ดยัง หืม เจ้าซื้อยังสบายดี
ซื้อสุขสัน
สุขสันต์น่าฮักแท้ เงินเจ้าเด้ ได้เงินแล้วบ่ บ่ได้เงินนี่นะบิ๊ก แหม เจ้าจักปีแล้วจักปีแล้ว
4 ปี
4 ปีเจ้าเด้
5
5 ปี นี่เด้อห้องปกเขียวเด้อทุกคนเด้อ ส่วนหลายประมาณ 4-5 ปีเนาะคนอยู่ในนั่ง น่าฮักทุกคนเลยเนาะ น้องๆจะได้เงินแล้วบ่
ได้
อ๋อได้จากใบ ใบหนึ่งแล้วจะเอาไปเฮ็ดหยัง ซื้อขนม <laughs> ไปซื้อกับเจ้าดิ
ได้แล้ว
ได้แล้วจะไปซื้อหยัง ซื้อขนม อ๋อ
แบ่งให้ผู้นั่งดู ตอนที่เหลือบ่หลายดอกเนาะ
บ่หลาย
น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเด้อ
ใจได้หลายคุณกำนำสู้โดยพ่อได้ต่อยอด
ซื้อเลข57
เออ57มา
57สิออก
ไอ้ไมโครฟันเนาะ
ฝัน
ฟัน
น้องนะมาบอก
โอ้ได้ฟันมากูเป็นคนไปบอก
มาเคาะตู้อยู่ในห้อง ไอ้ไมเคิลซื้อเลขเลย
57
ว่า56ก่อนแล้วก็ว่าบ่57
อ๋อ ทุกคนไปซื้อเลขเนาะ57เนาะ ไอ้ไมโครฟันมากบไปบอกเลขเรา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่เด้อ
ลูกทองนี่ลูก
เข้าห้องที่
คนเป็นผู้ใหญ่คนได้
ก็กับท้ายน้ำ
เออ
เด้หา
น้ำก็ได้ มาถ่ายรูปได้
ยังมองอีกที่หลังยังมองนอกนะ
เอาอีกพะ
มาถ่ายรูปนะทุกคน
เอ๊ะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นได้
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะทุกคนนะถ่ายรูปนะทุกคนนะ
กองนานะกองนามาหน่อยที่ล่ะ
อยากแต่พันบริเขาเนาะ
กดหมวกที่ล่ะ
แขนยาว
ที่ใส่เลนส์เซ็ตว่ามันจะกว้าง
ได้นะนี่
อาเยี่ยม
แล้วภารกิจนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เรียบร้อยมีแต่เฮาสิ
แล้วฝากไอ้วิกไปกอดไข่เขานี่ที่ไอ้จ่ายใหญ่แล้วใหญ่ไปขนมไหวแม่แน่ขนมจะกิน
เอา ขนม
นี่เด้พวกลูกว่าไปว่าน่ะ
เนี่ยบ่ได้วันทางเลย
เอาปั่น ในครูนะ
อาจารย์เนี่ยดู
ยัง
นี่แม่นเด้นี่
โดยโดยโดย
แม่น
โดยโดยขอบใจหลาย
อ๋อถุงขนมเนาะ น้องๆเฮียนกินเต็มเลย
มามา
มามา
เอ้ยบ่แล้วโทรศัพท์เขา
ถ่ายรูปนะทุกคน
อาจจะขอถ่ายน้ำเน่าก่อนที่เราสิไปเดี๋ยวเอาขอ
เด้อ สำหรับโรงเรียนนี้คลิปที่น่าจะเมื่อชำนี้เด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กบในเด้อทุกคน แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้ามาด้าบ๊ายบายนะบ๊ายบายไปกันเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ เมื่อชำนี้เนาะบ๊ายบายไปก่อน จุ๊บนะจุ๊บ เอ้าคือบทจุบ